สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งค่า setting ตัวโปรแกรม Blender กันนะครับ ตัวโปรแกรม Blender ก็จะมีการ setting อะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวโปรแกรมของเราทำงานได้ดีขึ้น เหมาะกับตัวเราและเหมาะกับเครื่องของเราด้วยนะครับ ที่มีอุปกรณ์ต่างๆ อย่างการ์ดจอ อย่างซาอย่าง sound card อย่างเอ่อ ซี พี ยู อย่างการ render การประมวลผล แล้วก็อย่างเอ่ออย่างพวกธีมนะครับ สีสันบนโปรแกรมก็ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค เรามาดูว่าเราจะทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตา แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพของ Blender ดีขึ้นด้วยการ setting แบบไหนยังไง มาดูที่เมนู Edit ตรงนี้นะครับเข้าไปที่ Preference นะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ ทีนี้เบื้องต้นนะครับ เป้าหมายของวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ก็คือการ setting เนี่ยผมจะ setting เพื่อที่จะให้เครื่องของผู้เรียนนะครับ ตรงกับเครื่องของผมมากที่สุด จะทำให้เวลาเราคุยกัน หรือเรียนกับผมเนี่ยจะได้คุยภาษาเดียวกันตรงกันนะครับ คีย์ลงคีย์ลัดอะไรต่างๆ ก็จะตรงกันนั่นเองนะครับ ให้ตรงกับผมก่อนนะนะครับ อดทนเรียนกับผมด้วยการ setting แบบผมนิดนึงนะนะครับ ทีนี้ยังไงถ้าเกิดเรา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 เรียนจบแล้วหรืออะไรแล้วก็ค่อยไปปรับปรุง ค่อยไปเปลี่ยนแปลงการ setting เอาเองนะครับสำหรับตัวเราเองทีหลังก็ได้นะครับโอเค เรามาดูกันนะครับ ตามแต่ละแท็บมีหลายแท็บมากเลยนะครับ อันนี้นะฮะทีนี้การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวโปรแกรม Blender นะครับ การ setting นะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ แล้วผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะว่าแต่ละแท็บแต่ละหน้ามันทำหน้าที่อะไร เราจะปรับแต่งอะไรตรงไหนนะครับ โอเค มาที่หน้าต่าง Interface เอ่อแท็บ Interface นะครับ ตรงนี้ Interface ก็คือเอ่อตัว resolution นะครับของตัว button แล้วก็ตัวตัวอักษรของตัว Blender นั่นเองนะครับ และอะไรต่างๆนะ อันนี้ถ้าเกิดเราปรับสเกลก็จะทำให้เป็น scale resolution ของตัวอักษรนะครับ มันใหญ่ขึ้นนะครับ แบบนี้ แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดเครื่องเราหน้าจอของเรานะ เป็นหน้าจอที่ใหญ่มาก แล้วเรารู้สึกว่ามันดูเล็กไป แล้วก็ปรับไอ้ตรงนั้นให้มันให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ สเกลนี้นะครับ ทีนี้อันนี้ของผมไม่ปรับมาผมจะมากดที่ตรงนี้ครับ ก็คือให้ developer extras enable ขึ้นมา สังเกตดูแท็บนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นตัวความสามารถเพิ่มเติมนะครับ new feature นะครับ prototype นะครับ ตัวทดลองนะครับ แล้วก็ debugging นะครับ ตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็จะกดอะไรบางอย่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งนะครับ เราจะทำตามทีละอันนะครับ ตรงนี้นะครับ กด O เอ่อ developer extras นะครับ ก็คือเป็น tools ที่ยังไม่มีความเสถียร แต่ผมบางทีผมก็อยากจะกดให้เราได้ติ๊กขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาตรงนี้ tooltip ครับ user tooltip ก็คือเวลาเราไปกดเราก็ไปแช่ตรงนี้มันก็จะมีนะครับตัวอักษรนะครับบนพื้นสีดำเห็นไหมนั่นแหละเขาเรียก tooltip นะครับ ถ้ากดตรงนี้ปั๊บมันก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรม Python ด้วยเห็นไหมฮะ ก็จะเป็น class oop อะไรต่างๆ เป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ชื่อ variable ที่เราจะเขียนเข้าไปได้นั่นเองนะครับอ่า editor มีไหมอะไรยังไง editor อันนี้ก็คือ ถาดสีนั่นเองนะครับ region overlap เอ่ออันนี้ก็คือมันจะทำให้เอ่อ tools ต่างๆ ไม่ใสนะครับ ที่เป็นด้านข้างขอบข้างเนี่ยไม่ใส ตอนนี้มันใสนะครับมันเห็นตรงนี้นะครับ จริงๆแล้ว overlay อยู่นะนะครับ อ่า ก็จะทำให้ก็ถ้าเกิดเราเอาออกไปแล้วก็จะลดการทำงานของเครื่องเรานิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะหลบ มันจะทำให้เกิดเป็นอัลฟานะ ก็จะทำให้เครื่องเราเบาลงเป็นเบาลง แต่ตาเรามองไม่ออกหรอกครับว่าเครื่องเราเบาลงแค่ไหนนะ เพราะว่าเครื่องเราค่อนข้างแรงนะในปัจจุบันนะ จะดูไม่ค่อยออกนะครับ ต่อให้เป็น ไอ สาม ก็เถอะนะครับ อ่า จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะนะครับ นะฮะ ถ้าไม่เอาก็จะกินพื้นที่หน่อยนะครับ ไอ้ตรงหน้าจอเราจะตีบลงนิดหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมาเรื่องของ native เอ่อ navigation control นะครับ ก็คือการ control ตรงนี้เห็นไหมครับ ให้มีขึ้นมาไม่มีขึ้นมา ต่อมานะครับ ซึ่งซึ่งผมไม่จำเป็นสำหรับตัวผมมันไม่จำเป็นแล้วนะครับ ให้หายไปก็ได้ แต่ว่าเบื้องต้นเราเรียนเราเอาไว้อยู่ก่อน อ่า ทีนี้มาที่ color picker type นะครับ ก็คือ color picker type คืออะไร เรามาดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็คือเป็นตรงที่สำหรับเปลี่ยนสีไหมครับ มันก็จะเป็นชุด เอ่อ เอ่อ ชุดปุ่มคำสั่งที่จะทำการเปลี่ยนสีต่างๆนะครับ มีพารามิเตอร์แล้วก็ถาดสีนะครับ ถาดสีตรงนี้ อันนี้เขาเรียกถาดสีนะครับ เป็น color เป็นเฉดสี แล้วก็เป็น tint tone โอเค ทีนี้นะครับ เรามาดู preference ต่อมานะครับ ตรงนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นยังไง ตอนนี้มันเป็น cycle นะครับ ถาดสีเป็นสี เป็น เป็นทรงกลม S เอ่อ เอช เอส วี นะครับ เราลองเป็น square ดูนะครับ ถาดสีก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ จะดูเหมือนกับ Photoshop สมัยก่อนอะนะครับ อย่างนี้ กลับมาที่เดิมนะครับ อันเดิมดีแล้วนะ ใช้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ H position นะครับ แล้วก็ factor แต่อันนี้มันมีมาใหม่นะ บางอย่างผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้มันเลย ก็คือเป็น default อยู่อย่างนั้นนะครับ ต่อมา translation ก็จะมีภาษาต่างๆ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้ทุกภาษายกเว้นภาษาไทยครับ มีบางเวอร์ชันเท่านั้นที่มีภาษาไทยนะครับ ลองไปหาดูนะครับ text render นะครับ ก็คือทำให้ตัว text ของเราเนี่ย ตัวตัวอักษรเนี่ย พวกนี้นะครับ มี anti aliasing และไม่มี anti aliasing นั่นเองนะครับ โอเค เมนูนะครับ อะไรต่างๆ animation ก็คือเวลาเรากดเมนูขึ้นมา เมนูก็จะกดเปิดขึ้นมาเป็น animation นะครับ จะเลื่อนแถบสไลด์หรือว่าสเกลขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เป็น animation สวยงาม timing อะไรต่างๆ ก็จะช้าจะเร็วแล้วแต่เราจะนะครับ ของผมเป็น default นะครับ โอเค ธีม อันนี้ผมจะพูดเร็วนะครับ ในวิดีโอนี้จะค่อนข้างเร็วนิดนึงนะ ก็ตั้งใจฟังนิดนึงนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้สำคัญอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ว่าขอให้แค่กดทันตามทันนิดนึงนะครับ มาที่ธีมนะครับธีมจริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับธีมเนี่ย แต่ว่ามันจะมาอธิบายว่าธีมมันคืออะไรครับ ก็คือทำให้ Blender เปลี่ยนสีตัวโปรแกรมได้นะครับ อย่างเช่นเป็น light ก็จะเป็นสีหนึ่งเป็น gray เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า หลายอย่างก็สวย หลายอย่างก็แสบตานะครับ ผมเป็น dark เหมือนเดิมนะครับ Blender dark ไปที่ viewport นะครับ ก็คือ viewport ตรงนี้ครับ อ่า ก็จะทำให้ตัว Blender เนี่ยครับทำการเอ่อ Display Viewport นั่นเองนะครับ ตรงนี้ Gizmo Size นะครับคือตรงนี้นะครับ ก็แบบนี้อ่า Gizmo ก็คือเอ่อเป็นเอ่อเป็นสัญลักษณ์ลอยๆนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ลอยเนี่ยนะครับ นอกนั้นก็ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ นี่แค่บอกว่าจะทำอะไรต่างๆเอ่อนี่บอกว่าอะไรคืออะไรนะครับ ต่อมาที่จะเปลี่ยนก็คือตรงนี้ครับ quality นะครับ เป็น quality ของ anti-aliasing ตรงขอบเส้นของตัววัตถุของเรานะครับ ผมปรับมาเป็น no anti-aliasing ครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ ขอบหยักก็จะดูหยักมากขึ้น ก็จะทำให้ตัวเอ่อหน้าไอตัววัตถุที่อยู่ในบน ทรี ดี viewport มันจะดูหยักมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ค่อยเป็นอุปสรรคครับ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งก็คือ เครื่องของเราการ์ดจอของเราจะทำงานเบาลงนิดนึงนั่นเองนะครับ มันจะเห็นได้ชัดตอนที่เราใส่สมมติเราทำป่าทั้งป่าเงี้ยนะครับ ถ้าเราแล้วมันเริ่มกระตุกนะ เราลองถ้าเกิดเราลองมาดูว่าเรา quality ของเราอ่ะมันมี sample เท่าไหร่ เรากด no เลยบางทีเครื่องเราอาจจะเบาลงอย่างเห็นได้ชัดเลยก็ได้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาที่ texture นะครับอ่า limit size ก็คือเวลาเราใส่ texture เข้าไปบนวัตถุอย่างเงี้ยนะครับ limit size ตรงนี้นะครับก็คือถ้าเป็น off มันก็จะเป็นในลักษณะของ infinity นะครับ ก็คือรูปภาพของเราเนี่ยใส่เข้ามา JPEG สมมติ JPEG รูปภาพรูปรูปภาพเปลือกไม้แล้วอยากให้สี่เหลี่ยมนี้เป็นเปลือกไม้ และเปลือกไม้ถูกถ่ายมาเป็น โฟร์ เค นะถ้าเป็น off อย่างนี้ก็คือขนาด โฟร์ เค เท่าไหร่มันก็จะ present ออกมาเป็น โฟร์ เค เท่านั้นเลยนะครับ ขนาดเท่ากับตัวภาพ original ถ้าเกิดเราปรับเป็นตัวเลขนะครับ ก็จะทำให้สมมติ โฟร์ เค นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หก เนี่ยครับถ้าถ้าถ้าต่อให้มันเป็น โฟร์ เค ถ้าเราปรับปรับเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ มันก็ present ออกมาเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็คือทำให้ตัวเอ่อตัวตัวตัว Blender ของเรา present ออกมา texture โดยในลักษณะที่เอ่อเอ่อลดทอนคุณสมบัติของภาพลงนั่นเองนะครับ กดเป็น off ก่อนก็ได้นะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ อันนี้ anisotropic filter ก็คือเป็นการสะท้อนแสงแบบบิดเบี้ยวนะครับ ของตัวบนพื้นผิววัตถุอย่างพวกพื้นผิวโลหะนะครับ ก็จะมีเรื่องของ quality ของการสะท้อนแสงด้วยนะครับ ก็มันอันนี้ไม่ควรไม่ควร off นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรามองไม่เห็นการสะท้อนแสงนะใน viewport นะครับ โอเค นอกนั้นก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ โอเค ต่อมา Light เอ่อข้ามไปนะครับ อันนี้เป็นเป็น light ติดตั้งเพิ่มเติมได้ Editing มีอะไรไหมไม่มีนะครับ ข้ามไป Animation จริง ๆ มีนะครับ คือเดี๋ยวเวลาเราเรียน Animation ก็จะไปปรับอะไรพวกนี้แหละนะครับ ต่อมาที่ Add-on นะครับ Add-on เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Add-on ที่เป็นคำสั่งซึ่งผมอ่ะจิตนิสัยผมชอบเปิดหมดแล้วผมก็จะใช้ไปเลยนะครับ ก็ให้เปิดหมดแล้วก็ใช้ไปเลย เดี๋ยวไม่ต้องกลัวว่า Add-on แต่ละตัวทำหน้าที่อะไรรู้จักยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแยกเป็น tutorial แยกนะครับ ว่าแต่ละ Add-on Add-on เลยแต่ละตัวเลยนะ อย่างเงี้ยที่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 มันมีอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องกลัว แต่เบื้องต้นให้ทำงี้ก่อนครับ ติ๊กถูกครับ ยกเว้นตัวที่เป็น unstable ที่เป็นรูปอัศเจรีนะครับ เป็นเครื่องหมายตกใจ ไม่ติ๊กถูกนะครับ เพราะว่ามันไม่เสถียร ติ๊กให้หมดนะครับ บางอันถูกติ๊กไว้ก่อนแล้วนะ เป็นเพราะว่ามันต้องใช้นั่นเองนะครับ หมายถึงว่าตัวโปรแกรม default เขาติ๊กไว้ก่อนแล้วนะครับ ไอ้ที่เป็น unstable อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดไม่ถูกติ๊กก็อย่าไปติ๊กมัน สังเกตอะไรบางอย่างเริ่มปรากฏโผล่ขึ้นมานะครับ Rigify ต้องมีนะ เพราะว่ามีการ rigging ด้วยนะ เราจะต้องใช้นะครับ นี่ หมดแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะกด N เห็นไหมครับ tool เต็มเลย โอเคนะครับ ต่อมามาที่ Input นะครับ Input ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ก็คือตัวเมาส์และคีย์บอร์ด แล้วก็เมาส์ปากกาเรานะครับ อันนี้ถ้าเกิดเครื่องของใครใช้ใช้คีย์บอร์ดที่ไม่มี calculate numpad calculate numpad คืออะไรมาดูให้จำเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้นะครับ ชื่อคีย์บอร์ดนะครับ พวก calculate numpad นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคีย์บอร์ดแต่ละตัวมันมันตรงไหนมันชื่ออะไรนะครับ ต้องดูคีย์บอร์ดเต็มก่อนนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ คีย์บอร์ดของบางคนเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่คีย์บอร์ดเต็มอ่ะนะครับ คีย์บอร์ดของบางคนเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่คีย์บอร์ดเต็มแบบเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยเป็นคีย์บอร์ดย่อนะครับ ซึ่งจริงๆจะมีตัวเลขอยู่ตรงฝั่งนี้ใช่ไหมนะครับ อันนี้คีย์บอร์ดเต็มนะครับ อย่างนี้ เนี่ยคือคีย์บอร์ดเต็มก็จะมีตัวเลขตรงฝั่งนี้อีก ซึ่งจะมีตัวเลขอยู่สองชุดนะ ในคีย์บอร์ดก็จะมีตัวเลขทางด้านแนวนอนและแนวที่เป็นรูปเรียงตัวเหมือนกับโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องคิดเลขนะ อันนี้ ไอ้พวกนี้นะครับ ฝรั่งเขาจะชอบเรียกต่างกันนะครับ ก็คืออันเนี้ย ไอ้ที่แนวนอนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า character numpad ไอ้ character number นะครับ ก็คือตัวเลขที่เรียงตัวเป็นตัวอักษรนั่นเองนะครับ อ่า ส่วนด้านข้างอันนี้นะครับเขาเรียกว่าอ่าเป็น number pad นะครับ number pad บางทีบางคนฝรั่งบางคนจะเรียกว่า number pad หรือบางคนเรียกว่า calculate pad หรือบางคนเรียกว่าเรียกว่าเอ่อ calculate number นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ทั้งสามชื่อนะครับ ก็เป็นอันเดียวกันหมดนะครับ อันนี้ต้องจำไว้นะเผื่อที่เราไปฟังฝรั่งพูดนะครับ อ่า เนี่ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยบางเอ่อบางคนอ่ะ เครื่องบางคนนะครับ เป็น เป็นเอ่อ คีย์บอร์ดแบบนี้ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดแบบย่อไม่มี calculate numpad นะครับ เราก็จะต้องกด emulate numpad ตรงนี้นะครับ numpad ตรงนี้นะครับ number pad ของเราทางฝั่งขวานี้มันไม่มีคีย์ลัดอะไรบางตัวก็จะหายไปนะ ถ้าเรากด emulate numpad ก็คือมันจะทำการยกคีย์ลัดของ calculate numpad ที่หายไปนี้ไปไว้ที่ตัวเลขทางด้านแนวนอนแทนอ่านะครับ อันนี้สำหรับเหมาะสำหรับคนใช้โน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กตัวเล็กนะครับ หรือคีย์บอร์ดตัวเล็กนะครับ ที่ใครใช้คีย์บอร์ดแบบย่อนั่นเองนะครับก็จะมีปัญหากับ Blender นิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็จะมีตัวช่วยอยู่นี้ Blender ช่วยแก้ไขให้เราแล้วนั่นเอง โอเค เรามาดูกันในตัวต่อไปนะครับ ข้างล่างมีอะไรอีกไหมไม่มีนะ อันนี้นะครับ input แค่นี้เองนะครับนอกนั้นเราไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ มาที่มาที่ navigation นะครับ อันนี้ก็จะเป็น orbit mode ก็คือการหมุนวิวนะครับ หมุนวิววันนี้ก็เป็น turntable ก็คือมันจะล็อกแกน Z เอาไว้นะครับ มันไม่ยอมตีลังกาให้นะครับ นอกจากว่าเราเลื่อนขึ้นบนไปตรงๆ มันจะตีลังกาให้ แต่ผมไม่ชอบนะ ผมจะชอบใช้เป็น trackball เพราะมันจะอิสระกว่านะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ หมุนแบบอิสระมากเลย ตีลังกาก็ได้หมดทุกที่เวลาเมาส์ไปไว้ที่ไหน อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรครับ ใช้ turntable ไปก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะหมุนไม่เหมือนผมนิดนึงนะ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องไปปรับมันนะครับ ต่อมาที่ key map key map ก็คือคีย์ลัดนั่นเอง เราสามารถไปปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆได้นะว่าคีย์ลัดเราต้องการให้เป็นอย่างไรตามใจเรา แต่ว่าก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะ ว่าคีย์ลัดที่เราตั้งไว้เป็นคืออะไรนะครับ คีย์ลัด Blender เนี่ยนะครับรวมๆนะ เป็นพันนะครับ เผลอๆเป็นพันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เยอะมากจนเรานับไม่ไหวแล้วก็จำไม่ได้หรอกนะครับ มันเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ซึ่งเยอะมากเยอะเกินไปนะครับ ดูคีย์ลัดดินะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็จะสอนคีย์ลัดเหมือนกันนะครับ ใช้ Blender เนี่ยต้องใช้คีย์ลัดเยอะนะครับ แต่ว่าก็ใช้ไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าเคยชิน พอเคยชินเราจะรู้สึกง่ายนะนะครับ แรกๆจะเริ่มรู้สึกเราจะรู้สึกว่ามันยาก แต่จริงๆแล้วถ้าเราเคยชินเราจะง่ายไปเลย กับการใช้คีย์ลัดแล้วมันเรารู้สึกว่าเราจะสะดวกกว่าที่เราจะมานั่งกดปุ่มนะ โอเค เราจะกดอะไรในหน้าแถบนี้นะครับ ก็คือผมจะแนะนำให้เรากดอันนี้ครับ ก็คือแท็บ for Pie Menu ปุ่มนี้ แล้วก็ extra shading Pie Menu item นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่ Pie Menu จะได้เรากดได้ Pie Menu ครับเอ่อ Pie Menu คืออะไรก็คือ ตอนแรกเมนูตรงนี้เราจะต้องมานั่งกดใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราเราสามารถใช้คีย์ลัดกดอย่างเช่นกด Z ก็จะเป็น Pie Menu แล้วเหมือนมายาเลยไหมนะครับ กด Shift A ไหมครับ ก็จะเป็น Pie Menu กดอะไรนะ กด กด Z อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กด Tab อ่าก็จะเป็น Pie เป็น Pie Menu แบบนี้เห็นไหมครับ นี่แหละก็จะเป็นแบบนี้นะครับนอกนั้นไม่มีอะไรนะครับ ก็มาที่ต่อไปนะครับ System นะครับก็คือตัวเครื่องของเรานะครับเป็นการ์ดจออะไรนั่นเองนะครับ เครื่องอะไร default มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าการ์ดจออะไรเราก็ไปกดตรงนี้ครับ ก็คือถ้าเกิดเราอยากถ้าเกิดเราเป็น จี ที เอ็กซ์ ที่รุ่น low low ไหนก็ควรจะใช้ CUDA นะครับ แต่ถ้าเกิดรุ่นเอ่อเอ่อ พันแปดสิบ ใช่ไหมหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ขึ้นไปก็น่าจะใช้ Optic ได้นะ ครับของผมจริงๆของผมก็ใช้ Optic ได้นะนะก็จะเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดของตัวทาง NVIDIA นั่นเองนะครับ อย่างนี้ของผมยังเป็นเอ่อ NVIDIA GeForce เอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อยู่เลยนะครับ แต่เป็นตัวเอ่อ Super นะครับ เป็นตัว Super ซึ่งเขาจะขยายแรมเป็นหกจิกนั่นเองนะครับ อย่างนี้ โอเคนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ ก็จะไปใช้ตอนไหนตรงเนี้ย ก็ไปใช้ตอน render นั่นเองนะครับ ก็จะใช้ จี พี ยู render นะ ต่อมาก็จะเป็นที่ memory and limit นะครับ ก็คือการปรับทำให้ตัว การ เขาเรียกเขาเรียกว่าการ recovery นะครับ แล้วก็การ undo redo เนี่ยครับ มีหน่วยความจำมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ redo ได้ undo ได้ได้ได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับ undo ก็ Ctrl Z นะครับ การการทำ undo ก็คือย้อนกลับนะครับ ไปการทำงานล่าสุดลงไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ undo step ก็คือย้อนกลับไปได้กี่ step นะ นะครับ อันนี้ สามสิบสอง step จริงๆก็มากหน่อยก็ได้นะครับ ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ พยายามอย่าเยอะเกินไปนะครับ จะเยอะเกินไปก็จะใช้แรมเยอะ นะครับ เวลาเราเซฟมันจะใช้แรมเยอะ ต่อมานะครับที่ควรจะติ๊กนะครับ ก็ตรงนี้ ไม่มีอะไรที่ผมจะแนะนำแล้วนะครับ ก็ default ก็ปกติ default ของมันก็ดีอยู่แล้ว มาที่ save and load นะครับ ตรงนี้ save and load ก็คือการกด save นะครับ ก็คือ เอ่อ อันนี้ก็คือ Blender File อันนี้ save พร้อมนะครับ ก็คือการการเตือน save นะครับ เวลาเรากดปิดปั๊บ ถ้าเราลืม save มันก็จะมีเตือน save เหมือนโปรแกรมต่อเอ่อเหมือนโปรแกรมอื่นๆว่าคุณยังไม่ได้ save ให้ save ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะมีเรื่องของ auto save นะครับอ่า save ก็คืออะไรต่างๆนะครับ ต่อมาก็คือ save version ก็คือ auto save มันจะ save ให้กี่เวอร์ชันเป็นสองเวอร์ชันก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับ การ save เวอร์ชันเป็น auto save นะครับ มันก็จะได้ Blender ไฟล์ออกมา สาม ไฟล์นะครับ ไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์ที่เราใช้ อีก สอง ไฟล์ก็คือไฟล์ที่เราเป็น save version ที่มันถูก backup เอาไว้เป็น สอง ไฟล์ใช่ไหมปกติ default เป็น หนึ่ง ไฟล์ก็เท่ากับเป็น สอง ไฟล์กับไฟล์ที่เราใช้กับไฟล์ที่มัน backup นี้ก็ถ้าเป็น สอง ไฟล์ก็จะเป็น สาม ไฟล์ สมมติถ้า ถ้าเกิดงานของเราเนี่ยมีขนาด ห้าร้อย เมกะไบต์นะสมมุตินะ นะครับ ถ้าเป็น save version หนึ่งไฟล์อย่างเงี้ยก็เท่ากับ สอง ไฟล์ก็เท่ากับหนึ่งจิกแล้วนะ ถ้าเกิดเป็น สอง ไฟล์อย่างงี้ ถ้าเกิดงานของเราเนี่ยห้าร้อยเมกะไบต์ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า จิกนะครับ มันจะยิ่งทำให้ฮาร์ดดิสก์เราใช้งานมากขึ้นนะครับ อะไรอย่างนี้ Recent file คืออะไร Recent file อยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็น สิบ ก็คือมันก็คือมันไฟล์งานที่เราเคยเปิดมาก่อนๆหน้านั้นนะครับ สิบ ไฟล์ มันก็จะแสดงให้เห็นเป็น สิบ นะครับ ไฟล์ในอดีตที่เราเคยเปิด นั่นเอง มากกว่านั้นก็ได้ น้อยกว่านั้นได้นะครับ Auto Save ก็คือมันจะอนุญาตให้ Auto Save ด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็คือ Auto Save คือมันจะโปรแกรมมันจะเซฟให้เราอัตโนมัติด้วยไฟล์ Blender ที่เรามองไม่เห็นนั่นเองนะครับ อ่า Timer ก็คือมันจะ Auto Save ทุกครั้งทุกๆกี่นาทีนะครับ อันนี้ทุกๆสองนาทีนะครับ ก็จะเซฟเป็นเซฟเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสองเวอร์ชันก็จะไฟล์ไฟล์ที่หนึ่งก็จะเป็นเอ่อสองนาทีสองนาทีที่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นเอ่อถ้าเกิดเราเราให้เซฟเวอร์ชันเป็นสองอันนะครับ ไฟล์ไฟล์ Blender หนึ่งก็จะเป็นสองนาทีที่แล้ว แต่ไฟล์ Blender สองนะครับเป็นเมื่อสี่นาทีที่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วมันจะถอยหลังไปเรื่อยๆอ่าไม่มันจะถดหน้าไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่ลืมครับยิ่งมากยิ่งใช้ฮาร์ดดิสก์เยอะนะครับ ยิ่งไฟล์ต้นฉบับของเรานะครับ มีขนาดเท่าไหร่ อีสองไฟล์นี้ก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ อย่าลืมนะครับ เท่ากับเหมือนกับว่าเรามีไฟล์ Blender สามไฟล์สองไฟล์นั่นเองนะนะครับฮาร์ดดิสก์เราเปลือง Auto Run Python Script นะครับ ก็คือบางทีมันจะมีตัว Python Script ที่เป็น external class oop หรือ external script ที่ตัว Blender ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากตัว Blender หรือว่าไม่ได้เป็น official ตัวตัว source code นะครับ บางทีมาจากพวกสคริปต์หรืออะไรต่างๆที่เราติดตั้งมาเอง หรือเราไปใช้ plugin และ plugin มันสร้าง source code หรือไฟล์ class oop อะไรต่างๆออกมาเองของมันเอง อย่างเช่นตัว rigging บางตัวนะนะครับ ถ้าไม่ติ๊กเอาไว้เนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดโปรแกรมใหม่นะบางทีมันจะไม่รันบางอย่างนะครับ ขึ้นมานั่นเองทำให้เกิดการคำนวณผิดพลาดนะ ก็กดให้ให้กด auto ไว้ แต่ข้อเสียก็คือบางทีถ้าเกิดไฟล์อะไรบางอย่างมันมันมันเกิดบั๊กหรือมีอะไรต่างๆมันตีกันเนี่ย ถ้าเกิดเรากด auto เนี่ยเราเปิดขึ้นมามันจะ auto ตีขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือเวลาเปิดขึ้นมาก็มันก็จะตีไฟล์มันจะตีกัน อาจจะมีอาการแบบนั้นก็ได้นั่นเองนะครับอ่าก็เสี่ยงหน่อย แต่ผมแนะนำอยากให้กดดีกว่า ให้เรากดดีกว่านะครับ กดติ๊กถูกเอาไว้นะครับ ต่อมาไฟล์เบราว์เซอร์นะครับ ก็คือเป็นเบราว์เซอร์นั่นเองเบราว์เซอร์คืออะไรนะครับ ก็อย่างเช่นเวลาเรากด Open นะครับ ก็จะเป็นเบราว์เซอร์อย่างนี้นะครับ ไอ้ตรงทางด้านแถบด้านซ้ายเนี่ยนั่นแหละก็คือฟิลเตอร์นะครับ ที่จะให้เห็นว่ามีไฟล์อะไรยังไง หรือฟิลเตอร์ตัวโฟลเดอร์เราจะเห็นเป็นยังไงนั่นแหละนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือให้โชว์อะไรบ้างนะครับ เรากดปั๊บมันก็จะโชว์ อันนี้โชว์ recent file local นะ นี่ เห็นไหมครับ หายไปแล้ว มาแล้ว เห็นไหมครับ อ่า นะครับ ผมชอบจะให้โชว์หมดเลยนะ นะครับ โอเค เสร็จแล้วมาที่หน้า file path ครับอันนี้ก็คือเป็น โฟลเดอร์ที่เราอยากให้ตัว Blender เนี่ยทำการ ไปไปมองเห็นว่า ไปมองเห็นเมื่อเราต้องการใช้นั่นเองนะครับ อย่างเช่น texture สมมุติผมต้องการทำ texture ให้มันไปมองเห็น texture ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะทำงานได้เร็วขึ้นนะ ผมก็จะมี resource ที่เป็น texture อยู่นะ ปั๊บเสร็จแล้วผมก็ accept นะครับ บอกว่าให้มันเห็นโฟลเดอร์นี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราเปิดขึ้นมาทีหลัง ในงานต่างๆ ในงาน texture มันก็จะเห็นในโฟลเดอร์นั้นมาเลย เราไม่ต้องมานั่งค้นหาใน hard disk นะครับ ซาวก็มีซาว <coughs> อย่างนี้นะครับ อันนี้ render นะครับ แล้วเรากด quick render มันก็จะไป เข้าไปในโฟลเดอร์ที่ ที่มัน auto save นั่นเอง นะครับ image editor นะครับ ก็คือเวลาเราทำจัดการงานรูปภาพอะไรต่างๆ เราสามารถที่จะทำงานควบคู่กับโปรแกรมอื่นได้นะครับ เข้าไปดู execute file ของโปรแกรมอื่นๆ อันนี้ปกติผมไม่ค่อยใช้นะ เพราะว่า ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ แล้วก็ยังยังลิงก์กันยากนะครับ ต่อมา อันนี้เป็น asset library นะครับ ก็คือเป็น library เอ่อของไฟล์ เป็นเป็นเป็น tools ใหม่ของตัว Blender นั่นเองนะครับ ที่เอาไว้ใช้เกี่ยวกับเป็น library เดี๋ยวจะพูดในในหัวข้อต่อไปนะครับในหัวข้ออื่นๆต่อไปนะ ว่า asset library เนี่ยนะครับมันทำงานยังไงเนาะนะครับ อันนี้ก็จะอธิบายให้แค่ว่าให้ไปเลือกว่าเราอ่ะเก็บไฟล์พวก ทรี ดี โมเดลไว้ที่ไหนนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีการ setup มากกว่านั้นนะครับ อันนี้นะเดี๋ยวให้ว่าในวิดีโออื่นเนาะ ต่อมามาที่ experimental นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ความสามารถเพิ่มเติมที่ยังไม่เข้ามาใน Official นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะให้ไปก่อนนะครับ ไม่ให้ถูกติ๊กใช้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่เสถียร แต่ผมอยากให้เรากดบางตัวเอาไว้ก่อนนะครับ อย่างเช่น อันนี้ new feature นะครับ new feature อยากให้กดหมดเลยก็ได้นะ อ่า debugging นะครับ ก็ให้กด asset ตรงนี้นะครับ ยกเว้น undo legacy อันนี้ มันรู้สึกว่าจะมีบั๊กนะครับ EVNet นี่น่าจะเป็น render network นะ ไม่แน่ใจนะครับ ผมผมเดาเอาตามชื่อมันนะ อันนี้ผมเดาเอานะครับ อย่าไปเชื่อผม แล้วไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงด้วย เออเอา Prototype นี้ก็คืออย่าเพิ่งไปติ๊กเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่เสถียร โอเค ถ้าเสร็จแล้วเรากด save ครับ Save Preference ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตอนนี้ Blender ของเราพร้อมที่จะเอามาใช้งานแล้วก็มาเรียนรู้กับผมแล้วนะครับ เพราะว่าเราคุยภาษาเดียวกันแล้ว เพราะว่าเรา setting คล้ายๆกันนะครับ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนกับวิดีโอตัวนี้นะครับ ไปดูวิดีโอต่อไปครับผม สวัสดีครับ